ยามเช้า เออ เสียงอะไรร้อง พี่น้อง อากาศดีดี ลมพัดเย็นสบาย อากาศเศร้า คือฝนที่ตกกันแล้วพี่น้อง เนี่ย อย่างนี้เสียง ก็เดี๋ยวเดี๋ยว แจ้งพูด โอ้ย กัด เสียงนกเสียงนกฮ้อง บรรยากาศ เนี่ย เศร้าอากาศดีนกก็ฮ้อง เออกุ๊กกุ๊กกรูกรุก อากาศยามเช้าค่ะที่บ้านยายยอ เสียงนกฟังเสียงนกพี่น้อง พูดหอมมาจากต้นตาล หอมมาจากต้นตาลพี่น้อง โอ้นี่ไม่ทำรังอะไรเงี้ยนะ โอ้ กุ๊กกรุกกรุกรุก ต้นไม้ต้นไหลพี่น้องเขียวดีดี ได้ฝนนะ ได้เสียงนก บรรยากาศยามเช้าเช้าจ้า อากาศครึ้มเมื่อวานนี้ก็ครึ้มหมดมือเลยค่ะมาเลยพ่อมาเลย กึกกึก ฟังเสียงนกร้อง อืม ปลาหญ้าปลาคา ต้นหญ้าไม่ได้ฝนเนาะพี่น้องมันก็เขียวดี ท้องฟ้าสีขาว มันฝนจะตก อากาศดีค่ะอากาศยามเช้า ถนนหนทางก็ดีพี่น้อง ถนนทำใหม่แล้ว โอ้ยร่มรื่น โอ้ถนนใหญ่ ถนนใหญ่ ถนนสายหลัก ค่ะชมบรรยากาศยามเช้า